สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ KINGCJ Channel นะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Marvel Super War นะฮะเล่นกันประจำทุกสัปดาห์อีกแล้วเช่นเคยนะผมรู้สึกว่าสัปดาห์นี้ก็มีการอัปเดตอยู่เช่นเคยนะแต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวละครพิเศษอะไรให้เราเล่นหรือเปล่าครับโอเคสำหรับตอนนี้นะผมว่าเราไปลุยกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราจะเล่นตัวละครอะไรกันนะครับ มาแล้วเล่นตัวละครอะไรดีเราวันนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีตัวอะไรให้เล่นเลยนะครับเล่นตามสถานการณ์แล้วกันนะครับดูว่าตัวไหนขาดตัวไหนเกินแล้วก็เสริมไปตอนนั้นนะฮะ มีเมนทอสเล่นเล่นเลนไหนอะ เฮ้ยผมเล่นคนนี้ดีกว่าครับผม มันเลนกลางเหมือนกันอะไป Human Torch โอเคเอาละครับเรามาดูผู้เล่นกันนะครับว่ามีใครบ้างครับผมฝั่งเรามีทางด้านของ Rocket Raccoon Human Torch Thor Hulk และก็ Iceman นะครับผมฝั่งนั้นเป็น Cloak Dagger Hulk Lady Ship Storm แล้วก็ Hawkeye นั่นเองฮะ ไปลุยกันเลยครับทุกคน โอเคเฮ้ยเหมือนผมจะไม่เคยเล่นตัวนี้บอกว่าวะเนี่ย ฟุ่ม
Heroes attack!
ไม่รู้ว่าจะได้ยืนเลนกลางหรือเปล่านะเพราะว่ามันอาจจะไปทับกับทางด้านของ Iceman นะครับผม อุ้ยสตันด้วยอ่ะดีดีเลยดีเลยดีเลย อ๋อแสดงว่าตัวเล็กๆก็โดนไปด้วยนะครับเนี่ย โอเคแต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะตอนนี้ อาจจะต้องระวังระวังไว้หน่อย ป้าม โอเค อุ้ยอันติโอ้ยสตันสตัน โอเค ท่าที่สองคอเท่ครับกดได้สองทีนะ
First K O.
First kill ฝั่งไหนแล้วนะ อุ้ย
An enemy hero has been defeated.
อุ้ย เมื่อกี้เข้าไปเร็วเกินไปฮะ แต่ยังได้อยู่
Protect ally turret.
ผมว่าผมไปช่วยเลนล่างแล้วกันครับ โอ้ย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 ตายเนี่ยโอ้ยตายวะ
Defeated.
ฮักฝั่งเรามีปัญหาครับเขาไม่เข้ามาเล่นเลยฮะผมก็มีปัญหาเหมือนกันตายเมื่อกี้ อืม โอ้โหไม่โดน อืม แต่เรื่อยๆแต่เรื่อยๆแต่เรื่อยๆ อืมสกิลเรื่อยๆสกิลเรื่อยๆโอ้ย ไม่น่าเข้าไปอ่ะ สกิลเรื่อยครับ อืม ได้ปะเนี่ย ทำอะไรเนี่ย
Retreat.
โอเค เฮ้ยผมงงว่ะกับท่าอยู่อะ
Victory streak.
ผมงงท่ามันอยู่ครับ โอเค damage มันจะไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะ อ๋อ มันจะเป็นสามเหลี่ยม เรา เราต้องวาดให้มันได้สามเหลี่ยมพอดีอะ มันค่อยจะโอเคนะ ล็อกเก็ต รีบกลับมาเร็ว ฉันสู้ไม่ไหว อืม ต่อไปเรื่อยๆ damage ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ครับ น่าจะเอาไปใช้กับคีน่าจะดี ไอ้คลิปนะครับ
Protect Allied turret.
โอ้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 โดนอะไรวะเนี่ย
An enemy hero has been defeated.
อืม เอามันดิ เอามัน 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 โอเค ไป
Defeated.
ฆ่า โอ้โห มานาหมด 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 โอเค
Down.
อุ้ย ไม่โดน แปม นี่ มันก็สวยๆเลย สวยๆเลย สวยๆเลย ดันป้อมครับ ดันป้อม ตัวนี้น่าจะเหมาะกับการดันป้อมได้ดีครับ
Enemy turret has been destroyed.
อืม อืม มาทำไมเล่า มีคนมา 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 โอเค บุกได้ บุกได้ มันกลัวแล้ว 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 โอ๊ย ผมโดน โดนไหม ไม่โดน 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 เอ้า รีบ รีบเกินไปฮะ ตอด ตอด ค่อยๆตอด ค่อยๆตอด เออ เออ เอาหน่อย เออ เอาหน่อย เออ แบม โอ้โห เข้ามาพอดีเลย มานาหมดครับจาน จาน มานาผมหมดครับ มานาผมหมดครับจาน
Defeated.
ไม่เป็นไร ยังสู้ได้อยู่ครับ อุ้ย แต่มานาหมดว่ะ เอ้ย โอ้โห ไม่โดน อุตส่าห์มีมานาดันไปยิงอีกตัวหนึ่งซะงั้น อุ้ย อยากมีมานา อยากมีมานา อยากมีมานามาหาเมียน้อย อุ้ย มันไปแล้ว เออ โดนทุบ โดนทุบ ช่วยฉันด้วย อืม พ่นไฟ พ่นไฟ เสือพ่นไฟ โอ้โห อยากมีมานามากเลยวะ
Has been destroyed.
โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ มา มา พี่แลกคูณ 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 อุ้ย
Has been destroyed.
อืม
Victory streak.
โห แลกคูณยังโหดอะบอกเลย
An enemy hero has been defeated.
โอเค ผมก็ได้จะต่อแล้วนะ เพราะว่ามานาผมก็ใกล้จะหมดแล้ว ขอดูจังหวะแป๊บนึงนะครับ บูเกินไม่ดีแล้วตอนนี้ อีกสี่นาที อีกสี่วิอีกสี่วิไม่ใช่สี่นาที โอเค หิวให้เพื่อนด้วย โอ้ยโอ้ยโดน โอ้โห หลังแอน มาทะลุ
An enemy turret has been destroyed.
แล้ว ไปจัดการสตอ มกันเถอะ
An enemy turret has been destroyed.
โอ้โหมันผมว่ากลับบ้านก่อนดีกว่า ไม่งั้นไม่รอดอ่ะผมอะ
Victory streak.
บุม เหมือนจะดีนะ โอ้โห พี่ โอเค สวยสวย โอเค ทำได้สวยฮะ โอ้ทอยังโหดอะทอกลับบ้านก่อนทอ
Shut down.
โอเค แตกหมด แล้ว
An enemy turret has been destroyed.
อุ้ย ใส่ผิดตัว ใส่ผิดตัว อุ้ย เก๋าจัด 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 อุ้ย ไม่น่า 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 เพื่อนไปไหนหมดอ่ะ นึกว่าอยู่ นึกว่าเพื่อนอยู่เมื่อกี้ โอเค เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เฮ้ย อะไรของผมวะเนี่ย โอ้ย ตาย
You've been defeated.
เฮ้ย คิดอะไรอยู่วะ แหม ไอตัวนี้น่าไม่ใช่ทางของผมแหละ Human Torch เนี่ย โห แล้ว Iceman เจอสามรุมหนึ่งก็ไม่ไหวครับ แต่ใครก็สู้ Rocket Raccoon ไม่ได้ครับจังหวะนี้
Enemy hero has been defeated.
Iceman ก็ใช้ย่อยฮะ โอ้โห Thor ทุบลูกนี้ยัง สวย
Enemy hero has been hero has been defeated.
โอ้ สิบสองสิบเจ็ดต่อหกครับตอนนี้ นำทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการคิวหรือว่าป้อมนะฮะ ฝั่งนั้นไม่มีทางกลับมาได้เลย เอาจริงๆ มาเจอกันหน่อย เขาบอกให้เล่นเซอร์เทอร์แล้วครับ ไปกับไปกับเพื่อนดีกว่านะฮะโอเค สวย หูย เอ้า พังแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลยอะแมตช์นี้เล่นกันได้ชิลมากเลยอะกำลังจะเอาเซอร์เทอร์อยู่แล้วเชียว เอ็ม วี พี ครับผมเป็น Rocket Raccoon นะผมฆ่าไปห้า assist สามแล้วก็ตายไปสองเลยนะฮะ โอเค ผมไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยอะ แปดจุดหนึ่ง นะผมโห เกือบเป็นที่โหลแล้วนะ ค่าสอง assist สาม แล้วก็ตายไปสองนะผม ฝั่งนั้นเป็นทางด้านของโคลาเดกเกอร์ครับที่เป็น เอ็ม วี พี ครับ ค่าสาม แล้วก็ตายไปสามนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการเล่นชิวๆกันไปแล้วกันนะครับผม ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าใครชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม See you again ฮะ